หุ้นเด่นตัวที่สองครับคุณแม็กครับ
ครับผมตัวที่สองเราเลือกเป็นในธีมของ China Play นะครับเมื่อกี้ที่เรียนไปเนี่ย
ครับ
China Play จริงๆแล้วมีหลายมีหลาย sector นะครับเช่นตัวของปิโตรเคมีเช่นตัวของวัสดุก่อสร้างใช่ไหมครับเช่นตัวของบรรจุภัณฑ์แต่ว่าไอ้สาม sector แรกเนี่ยเอารวมถึงพลังงานต้นน้ำด้วยนะครับสี่ sector แรกเนี่ยต้องบอกว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีแล้วก็มีปัจจัยกดดันเฉพาะตัวด้วยนะครับอย่างพลังงานต้นน้ำก็น้ำมันลงก๊าซธรรมชาติลงใช่ไหมครับส่วนของบรรจุภัณฑ์นะครับก็อย่างตัวของ เอส ซี จี พี เนี่ยงบก็ไม่ค่อยสวยนะครับวัสดุก่อสร้างอย่างเช่นปูนใหญ่เนี่ยลูกไม่สวยแม่ก็อาจจะถูกดึงไปบ้างก็ถือว่าไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับเราก็เลยเลือกในส่วนของธีมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาแนะนำเพราะท่องเที่ยวถ้ากำลังซื้อเขาฟื้นเนี่ยการที่เขาจะออกมาเที่ยวนอกประเทศเนี่ยมันก็จะฟื้นตามแล้วถือว่าไทยเราเนี่ยเป็น destination top สามของจีนอยู่แล้วด้วยนะครับผมก็เลยเลือกตัวของ เอ เอ วี มาครับพี่ยุทธ
ครับ เอ เอ วี Asia Aviation จำกัดมหาชนเจ้าของไทยแอร์เอเชียขอจุดเด่นสนับสนุน เอ เอ วี ไม่เกินสามข้อเชิญครับคุณแม็กครับ
ครับข้อแรกเลยเนี่ยผมคิดว่าธีมนะครับตัวของงบเนี่ยน่าจะสวยอ่ะงบน่าจะสวยซึ่งเชื่อมโยงไปกับธีมที่สองเลยละกันเพราะว่างบน่าจะสวยเนี่ย Core Operation เองก็สวยด้วยนะครับคิดว่ากำไรปกติเนี่ยไตรมาสนี้น่าจะทรงตัว คิว ออน คิว ได้จาก Q ก่อนประมาณสักสามร้อยกว่าล้านบวกลบนะครับแต่ถ้าเราไปดูในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ gain เนี่ยครับพี่ยุทธ เอ เอ วี เนี่ยเขาชอบถ้าบาทแข็งนะครับแล้วไตรมาสนี้ต้องเรียนว่าโอ้โหบาทเนี่ยแข็งมาสามบาทได้นะครับแล้วเราประเมินว่าประเมินเบื้องต้นนะครับการแข่งค่าของเงินบาทหนึ่งบาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะส่งผลให้กำไรตัวของ เอฟ เอ็กซ์ gain เอ เอ วี เนี่ยจะบันทึกเข้ามา หนึ่งพัน ล้านต่อหนึ่งบาทเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า
อื้อฮือ
สามพัน ล้านเนี่ยที่เขาย่อตัวลงมาจากสามสิบหกไปสามสิบสามเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่ไตรมาสนี้เราจะเห็น
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ gain อยู่สักประมาณ สามพัน ล้านบาทได้
อื้อฮือนะฮะเอ
นะครับ อืม
ครับนะครับหนึ่งครับงบไตรมาสสามน่าจะออกมาหล่อสองครับเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับอานิสงส์จากเงินบาทแข็งค่าโดยเฉพาะกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะร่วมๆสามพัน
ครับ ครับ
ล้านเลยนะตามการแข็งค่าของบาทที่แข็งขึ้นมาร่วมๆสามบาทต่อดอลลาร์สหรัฐสองแล้วครับสามครับคุณแม็กครับจุดเด่นเอ
ใช่ครับ ครับ
เอ วี
สามเลยก็เข้าสู่ช่วง seasonal แล้วนะครับก็คือ
อ๋อ High Season
ฤดูกาลท่องเที่ยวพอดีใช่ High Season นะครับแล้วก็ เอ เอ วี เนี่ยผมคิดว่ายอดจองยอด Booking ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียวตอบรับไตรมาสสี่เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันเนี่ยก็ถือว่ายอดจองเท่าที่เช็คล่าสุดก็ค่อนข้างเยอะละนะครับแล้วก็ถ้าจีนฟื้นไตรมาสสี่นี้นะครับอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยได้มากกว่าที่บริษัทประเมินไว้ด้วยนะครับก็จะเป็นธีมที่ผมว่าล้อกันไปหมดเลยนะครับก็ได้บวกทั้งสามทั้งสามส่วนเลยนะครับแล้วเมื่อกี้อาจจะเสริมนิดนึงแล้วกันว่าทำไมตัวของเอ่อ
อืม ครับ อืม
เอฟ เอ็กซ์ gain ซึ่งมันเป็นกำไรพิเศษเนี่ยเราถึงมาหยิบมายกทั้งๆที่มันไม่ใช่เป็น non cash item นะครับหรือว่ามันไม่ใช่ตัวของกำไรที่เป็นเงินสดแต่มันจะช่วยเรื่องของฐานทุนด้วยครับฐานทุน equity เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ
เนี่ยครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็เบ็ดเสร็จโดยรวมเนี่ยเราเลยเลือกตัวของ เอ เอ วี มาเป็นหุ้นเด่นนะครับที่เป็นมาในธีมของท่องเที่ยวแล้วก็ China Play ครับ
ครับ Golden Week ที่เขาพักร้อนหยุดวันชาติกัน ห้า วัน สิบ วันเนี่ยมีโอกาสที่นักท่องเที่ยวจีนก็จะมาเที่ยวไทยมากยิ่งขึ้น โอกาสที่จะได้ผู้โดยสารนะเพิ่มขึ้นของ
ใช่ครับ
เอ เอ วี ก็มีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ
ครับ
สาม จุดเด่นที่ทำให้คุณแม็กซ์เลือก เอ เอ วี เป็นหุ้นเด่นตัวที่สอง หนึ่ง งบไตรมาสสามน่าจะเด่น สอง เป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากบาทแข็งค่า และ สาม ครับ ได้อานิสงส์จากช่วง High Season ด้วยนะครับ หลักทรัพย์ยนต้าเลือก เอ เอ วี เป็นหุ้นเด่นตัวที่สอง แนะนำซื้อเป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับ คุณแม็กครับ
ครับเป้าพื้นฐานปีหน้านะครับณสิ้นปีหกแปดเราให้ไว้ที่สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ครับ
นะเป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้า สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ถูกต้องไหมครับ คุณแม็กครับ
ถูกต้องครับ